บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ น้ำกากส่าเพื่อเกษตรกร น้ำกากส่ามีองค์ประกอบของธาตุอาหารที่พืชต้องการ ทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม และซัลเฟอร์ ค่ากรดด่างเป็นกลางจึงใช้ได้กับพืชไร่ทุกชนิด ที่ต้องการผลผลิตสูง อย่างข้าว อ้อย และมันสำปะหลัง อีกทั้งยังมีสารอินทรีย์วัตถุสูง ช่วยให้ดินร่วนซุย สามารถเปลี่ยนดินคุณภาพต่ำให้เป็นดินดีได้
โดยมากของผมจะไม่เผาใบไงผมจะปล่อยใบไว้ ไม่เผาใบแล้วก็ได้น้ำกากสาเนี่ยมาช่วยย่อยใบคือว่าทำให้ใบอ้อยผุก็จะได้เป็นอาหารของอ้อย ดินของผมร่วนซุยมากเลยตอนนี้เพราะว่ามันมีใบคลุกเคล้าอยู่ได้ผลผลิตเพิ่มประมาณ 10% จากที่ใช้มานะ
ด้วยประโยชน์ของน้ำกากส่าที่ช่วยให้คุณภาพของดินดีขึ้น ช่วยลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มปริมาณของผลผลิตให้เกษตรกร
เกษตรกรบางรายเนี่ยเวลาทำการเกษตรเนี่ยบางทีไม่ได้คิดคำนวณต้นทุน ผลผลิตที่ได้บางทีไม่คิดก็คือทำทำทำไปเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่โครงการเราเนี่ยนำศึกษาเพื่อการเกษตรที่เราศึกษาดูนะยังไงลดต้นทุนแน่นอนลดปุ๋ยเคมียาฆ่าแมลงหรือพวกหอยเชอรี่อะไรพวกนี้ จะช่วยได้
ก็อยากจะให้ใช้น้ำกากสานะเพราะว่า มันมีทั้งน้ำมีทั้งธาตุอาหารอยู่ในนั้นน่ะ ก็ใช้ก็จะเกิดประโยชน์แล้วก็จะลดต้นทุน
การนำน้ำกากส่าไปใช้โดยตรงทางการเกษตร เป็นวิธีบำบัดน้ำกากส่าที่มีการลงทุนน้อยกว่าวิธีอื่นๆ และเป็นวิธีที่ทำให้ปราศจากน้ำเสียที่ไหลลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะอีกด้วย
โครงการน้ำกากสาเพื่อการเกษตรเป็นการจัดการ ของเสียหรือสิ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ของโรงงานเอาไปให้เกิดประโยชน์
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน